สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบและเพจเฟซบุ๊กทุกท่านนะครับ นี่เราจะพามาเบิ่งอ้อยครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งอ้อยของเฮานะครับ นี่ครับ ครับ เฮ็ดสองคนกับพ่อผมนะครับ นั่นครับ มีขี้ร้ายแหน่ มีงามแหน่ หน้าทางมันก็สิทรงขี้ร้ายจักหน่อยครับ พอเอาไปมันก็พอใช้ได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งครับ ป่าต่อไป แล้วครับ ผมสิพามาเบิ่งป่าอ้อย ป่าที่สองนะครับ พี่น้อง ป่านี้ครับ บ่แพ้กันครับ ครับ เนี่ยครับผม จักสิถ่ายหยังครับ พามาเบิ่งอ้อยครับ มันตะว่างเวียก คิวยาเลย เบิ่งอ้อยครับ เบิ่งอ้อยเขาเจ้าครับ ได้แต่บ่ดูแลครับ ยามนั้นก็อยากได้หลายๆ แต่บ่เคยดูแลหยังเลย นี่ครับ มีแต่หญ้าครับ บัดนี้ครับ นี่ครับ มีแต่หญ้าครับ อ้อยมีประมาณ 10-20% เนี่ยครับ นอกนั้นก็มีแต่หญ้าเบิดแล้วครับ ต่างกันบ่ครับพี่น้องครับ ครับ แต่อยากได้ครับ บางคน แต่บ่เคยเฮ็ดเอา ยามเขามีกว่าก็อิจฉาเขา แต่เจ้าของก็นอนเว็นอยู่ซื่อ มีก็ต้องสร้างครับ นอนอยู่ซื่อมันบ่มีดอกครับ นอนอิจฉาเขาก็บ่มีครับ เขียวดีครับ นี่ครับ ใช้ทางหน้าเด้อครับ นี่ป่าน้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าใหญ่ครับ มันแค่บางส่วนครับ ผมพาไปเบิ่งป่าใหญ่ครับ พาเบิ่งป่าใหญ่ครับผม กายได้ 100 กว่าตันครับ บางเทื่อเบิ่งอ้อยนี่ เบิ่งจั่งซี้งามเบิดครับ เบิ่งอ้อยมันต้องเบิ่งมุมสูงครับ คันเบิ่งไกลๆ นกเผิ้ง เผิ้งครับ แล้วสร้างลงไป เฮ็ดปานนี้แหล้วครับ มันจั่งสิได้ นะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยลงไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ เขียวดีปานหยัง มีแต่ครึ้มครับฝน บ่ค่อยตก ตกก็ตกในบ้าน เมื่อคืนนี้ก็ตกแต่ในบ้านครับ ได้หยังต้องเฮ็ด ต้องใส่ใจกับมันครับ บ่แม่นปล่อยปละละเลย มันเฮ็ดลมๆ แล้งๆ นะครับ กับอย่าเฮ็ดตามเขาครับ เขาพาเฮ็ดหยังเฮ็ดเบิด แต่ผลสุดท้าย บางเทื่อมันก็บ่ได้นะครับ เราต้องมีจุดยืนในของเจ้าของ เราอย่าไปหื้อ เขาพาปลูกนั่นก็ปลูกนำเขา เขาพาปลูกนี่ก็ปลูกนำเขา แม่นครับ คันมันได้ บางคนก็ปลูกนั่นปลูกนี่ ผลสุดท้ายก็บ่ได้หยัง ปีหนึ่งก็บ่ได้หยัง ปลูกนั่นก็ล้มเหลว ปลูกนี่ก็ล้มเหลว ครับ ปลูกอ้อยมันก็พอได้ใช้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ